สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่โพนี่จะพาเพื่อนเนี่ยมาสร้าง game pass นะคะเพื่อรับ Robux ฟรีกันนะคะในเกม Roblox เลยบอกเลยนะคะว่าการสร้าง game pass อันนี้เนี่ยไม่เสียเงินสักบาทเลยนะคะแล้วเราเนี่ยก็สามารถรับ Robux ฟรีได้อีกด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวมาดูกันว่าวิธีการทำยังไงกันนะจ๊ะก่อนอื่นเลยนะคะทุกคนตรงหน้า home ของ Roblox นะคะแถบด้านบนเนี่ยเขาจะมีนะคะแถบหลายปุ่มเลยให้เพื่อนๆนะคะกดคลิกปุ่มนี้เลย Create นั่นเองนะคะแบบนี้เลยเสร็จแล้วนะคะให้เพื่อนๆเนี่ยเลือกทางด้านซ้ายมือนะคะเป็น creations ตรงนี้นั่นเองนะจ๊ะแล้วตรงนี้นะคะเขาจะมีเป็นพวก map ต่างๆเนี่ยปกติแล้วนะเวลาที่เราเนี่ยสร้าง ไอ ดี มาใช่ไหมเรานะคะจะได้รับ map ฟรีเนี่ยมาหนึ่ง map นั่นเองนะคะโดยที่ไม่ต้องสร้างเพิ่มเลยนะถ้าเกิดว่าใครไม่มีนะคะก็ไปสร้างเพิ่มเท่านั้นนะจ๊ะวิธีการนะคะทำยังไงต่อเลยให้เพื่อนๆนะคะกดคลิกเนี่ยที่ map ของตัวเองนะคะหนึ่งทีแบบนี้จ้ะแล้วก็ดูนะคะด้านซ้ายมือเลยให้ทุกคนนะคะเลื่อนลงมาแล้วก็ค้นหานะคะคำว่า pass ตรงนี้นะคะมันจะอยู่ในหมวดนี้โนนี่กดไปเลยนะคะหนึ่งทีเสร็จแล้วนะคะอันนี้เนี่ยมันจะเป็น game pass ที่พี่โพนี่นะคะเคยสร้างเอาไว้ก่อนแล้วนะจ๊ะแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยถ้าไม่มีนะคะทำยังไงนี้เลยจ้ะเขามีนะคะเป็นปุ่มสีฟ้าๆตรงนี้นะเพื่อนๆนะคะสามารถกดเข้ามาได้เลยแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถใส่นะคะเป็นพวกรูปภาพเนี่ยเป็นสกุลไฟล์ เจ พี จี นะคะ พี เอ็น จี บี เอ็ม พี อะไรก็ได้นะคะสามารถเปลี่ยนได้เลยนะแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่มีรูปภาพใช่ไหมไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าทางตัวเกมนะคะเขามีพื้นฐานรูปภาพอันนี้เนี่ยให้เราฟรีๆอยู่แล้วนะจ๊ะไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะหรืออยากเปลี่ยนก็ได้นะคะทุกคนในการสร้าง game pass ตรงนี้นะคะเราไม่เสียเงินสักบาทเลยนะจ๊ะแล้วก็ไม่เสีย Robux ด้วยนะคะสามารถสร้าง game pass ได้แบบฟรีๆเลยตรงคำว่า name กับ description นะคะจะพิมพ์อะไรลงไปก็ได้นะคะแล้วแต่ว่า game pass เนี่ยเราอยากสร้างแบบไหนอะไรแบบนี้นะจ๊ะแล้วก็สามารถกดนะคะด้านล่างได้เลยเห็นไหมเพื่อนๆสังเกตนะคะเขาไม่มีเสีย Robux เลยนะกดนะคะปุ่มสีฟ้าแบบนี้ได้เลย create pass นั่นเองนะจ๊ะเสร็จแล้วเนี่ยยังไม่หมดนะคะทุกคนอันนี้เนี่ยพี่โพนี่สร้างมาแล้วนะแต่ว่ามันติดแท็กนะคะอาจจะเป็นคำที่เขาเนี่ยอาจจะไม่อนุญาตนั่นเองเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปนะคะแล้วก็แก้ไขได้เลยนะคะสมมติว่าพี่โพนี่เปลี่ยนเป็น white แล้วกันนะคะเพราะว่า black เขาอาจจะไม่ให้ใช้เนอะมาเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนนะคะกด save ทีนึงแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้นะคะเดี๋ยวพี่โพนี่ขอกลับไปก่อนนะพอเพื่อนๆนะคะมาอยู่หน้านี้ใช่ปะเพื่อนๆสังเกตนะคะว่าตรงนี้เนี่ยมันเขียนคำว่า off sale นั่นเองนะคะทุกคนซึ่งตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆนะคะจะต้องเข้าไปตั้งค่าเนี่ยสร้างราคาตั้งราคากันก่อนนะจ๊ะไม่งั้นเนี่ยมันจะใช้งานไม่ได้นะมันจะเป็น off sale นะจ๊ะเราก็กดคลิกนะคะเข้าไปได้เลยแบบนี้นะจ๊ะเพื่อนๆสังเกตด้านซ้ายมือนะคะจะมีคำว่าเซลแบบนี้นะจ๊ะทุกคนก็สามารถกดปุ่มอันนี้นะคะหนึ่งทีเพื่อเปิดการขายนั่นเองนะจ๊ะแล้วก็สามารถใส่ขั้นต่ำได้เลยซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะมีบอกนะคะว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยสามารถขาย game pass ได้นะจ๊ะมีคนเอา Robux มาให้เราใช่ปะเราจะได้รับนะคะสมมติว่าเราขายห้า Robux ใช่ไหมเราจะได้รับนะคะเป็นจำนวนสาม Robux นั่นเองจะได้รับเนี่ยทั้งหมด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่เราขายนั่นเองนะจ๊ะสมมติว่าเราเนี่ยขายห้าสิบนะคะเราก็จะได้สามสิบห้า Robux นั่นเองนะคะแล้วแต่นะว่าเราเนี่ยตั้งเท่าไหร่นะสมมติว่าพี่โพนี่เนี่ยมาตั้งเลยนะคะเป็นหนึ่งร้อย ร้อยยี่สิบ เราก็จะได้รับ Robux นะคะถ้าเกิดว่ามีคนซื้อ game pass ของเราเราจะได้ทั้งหมด แปดสิบสี่ นั่นเองนะจ๊ะมากด save อันนี้นะคะหนึ่งทีเลยนะคะทุกคนเรียบร้อยแล้วด้านล่างนะคะเขาขึ้นเรียบร้อยค่ะว่าเป็นการ save สำเร็จนั่นเองนะคะทุกคนแล้วก็วิธีการดูนะคะว่า game pass ที่เราสร้างมาเนี่ยมันอยู่ตรงไหนเอ่ยสงสัยนะคะนี่เลยเราสามารถกดนะคะมาที่หน้าโปรไฟล์ของตัวเองได้เลยแล้วก็กดค้นหานะคะตรงนี้เนี่ยมันจะมีนะคะเป็น map ต่างๆที่เราเนี่ยมีอยู่นั่นเองนะคะทุกคนมากดเข้าไปเลยนะจ๊ะเราก็จะมาเห็นนะคะเราเลื่อนลงมาเนี่ยด้านล่างนะคะจะมีคำว่า store อยู่นะจ๊ะตรงนี้นะคะเพื่อนๆก็สามารถดูได้เลยนะจ๊ะว่ามี game pass อะไรเนี่ยที่เราสร้างเอาไว้แล้วบ้างนะอย่างเมื่อกี้นี้นะคะพี่โพนี่สร้าง game pass หนึ่งร้อยยี่สิบเนาะชื่อว่าไว้นะคะมันก็จะขึ้นตรงนี้นะจ๊ะสมมติว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากสร้างเพิ่มนะคะสามารถกดปุ่มตรงนี้ได้เลยนะคะทุกคนมันจะลิงก์ไปเนี่ยที่หน้าเดิมเลยนะคะแล้วเราเนี่ยก็สามารถสร้าง game pass เพียงแค่กดปุ่มสีฟ้าตรงนี้ได้เลยหนึ่งทีนั่นเองนะจ๊ะทำวนไปได้เลยนะคะทุกคนขั้นตอนถัดไปนะคะให้เพื่อนๆเนี่ยพิมพ์ search แบบนี้นะคะคำว่า please donate เลยแล้วก็กดปุ่มแรกนะคะเป็น experience เนอะเพื่อนๆนะคะจะมาเจอเนี่ยหน้าตาม map นะคะเป็นอันนี้เลยนะเพื่อนๆก็เข้ามาได้เลยในนี้นะคะจะเป็นใน map เนอะทุกคนถามว่าเข้ามาทำอะไรในนี้เราจะเข้ามาเปิดร้านนั่นเองนะคะนี่เดินมาเลยนะคะที่อันไหนก็ได้แล้วก็กดตัว E นะคะนี่อันนี้เป็นล็อกว่างเนอะนี่ได้แล้วนะคะอันนี้จะเป็นพวก Robux ต่างๆนะคะที่พี่โพนี่เนี่ยตั้งขายเอาไว้นะจ๊ะเพื่อนๆนี่เต็มไปหมดเลยนะแล้วก็จะมีนะคะเป็นอันที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะที่พี่โพนี่เนี่ยตั้งเอาไว้ว่าไว้นะคะมันก็จะมาขึ้นตรงนี้ด้วยนั่นเองนะจ๊ะเพื่อนๆนะคะสามารถสร้าง game pass เนี่ยกี่ครั้งก็ได้นะคะกี่อันก็ได้เลยฟรีนะคะไม่เสียเงินสักบาทเลยเราจะตั้งทีละห้า Robux สอง Robux นะคะสิบ Robux หนึ่งร้อย หนึ่งพัน อะไรแบบนี้เนี่ยได้หมดเลยนะคะแล้วถ้าเกิดว่าเรานะคะเข้ามาในแบบนี้เนี่ยแล้วมีคนใจดีนะคะเขาก็จะมา donate เราเนี่ยแบบฟรีๆนั่นเองนะคะเพื่อนๆอะไรประมาณนี้นะสมมติว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะอยากไป donate เพื่อนๆคนอื่นเนี่ยก็สามารถเดินมานะคะแล้วก็กดปุ่มนี้นะคะชืบนะคะหนึ่งทีมันจะขึ้นแล้วนะสมมติว่าพี่โพนี่เนี่ย donate คนนี้ไปนะคะสอง Robux นี่แตนแตนแต่นะคะเรียบร้อยนี่มันมีเอฟเฟกต์ด้วยนะจ๊ะอ่ะเขาได้แล้วนะจากพี่โพนี่ไปนั่นเองนะคะทุกคนอะไรประมาณนี้นะก็เพื่อนๆนะคะสามารถเข้ามาเล่นนะคะเข้ามาทำได้เลยทำ game pass ฟรีนะจ๊ะแล้วก็เข้ามาเปิดร้านแบบนี้กันนั่นเองนะแล้วเพื่อนๆอาจจะสงสัยนะคะว่าเอเวลาที่เรานะคะได้ Robux มาแล้วเนี่ยแล้วมันจะไปอยู่ที่ไหนเช็คยังไงนะคะเดี๋ยวพี่โพนี่พามาดูนะคะว่าจะต้องทำยังไงนะในหน้าโปรไฟล์ของเราตรงนี้นะจ๊ะเพื่อนๆสามารถกดตรงนี้ได้เลยนี่ปุ่มด้านบนนะคะแล้วก็สามารถกดนะคะคำว่า my transaction ตรงนี้นั่นเองนะคะเรากดเข้ามาเนี่ยตรงนี้นะคะเขาจะมีแถบคำว่า sale of goods นะคะเราก็กดเข้ามาแบบนี้ได้เลยจ้ะมันจะขึ้นนะคะแต่ว่าอันนี้เนี่ยยังไม่มีใครซื้อ game pass ของพี่โพนี่เนอะมันจะยังไม่ขึ้นนะแต่ถ้าเกิดว่าของเพื่อนๆเนี่ยมีคนซื้อนะคะมันจะขึ้นมาตรงนี้เลยว่ามีใครนะคะชื่ออะไรเนี่ยเขาซื้อเรานะคะตอนเวลาไหนกี่โมงวันเวลาไหนนะคะแล้วก็ Robux ที่เราจะได้เนี่ยที่จะได้จริงๆนะคะจะเท่าไหร่จะขึ้นตรงนี้นั่นเองนะคะถ้าเกิดว่ามีรูปนาฬิกาเนี่ยหมายความว่าเราจะต้องรอก่อนนะคะรอที่ Robux เนี่ยจะเข้ามาจริงๆในตัวของเรานะจ๊ะแต่ต้องรอก่อนเนี่ยขั้นต่ำนะคะเจ็ดวันนั่นเองนะ คลิปนี้นะคะพี่โพนี่ก็จะมาสอนทำ game pass เพียงเท่านี้นะจ๊ะอย่าลืมเอาไปทำด้วยนะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเป็นสายฟรีนะคะ แต่ว่าอยากได้ Robux เล่นแบบฟรีๆนะคะทำตามได้เลยนะ ยังไงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ